คุณจะสุขจะทุกข์อยู่ที่วิธีคิด การอ่านมากฟังมากจะช่วย นะนิทานง่ายๆตื้นๆพื้นๆเนี่ย นะมันเป็นของหวานเป็นขนมสำหรับเด็กเราโตขึ้นเรากินแกงเผ็ดถ้าคุณอ่าน War and Peace ของตอลสตอยบราเซอร์คารามาซอฟดอสโตเยฟสกี้โอ้โห วันนั้นก็เอารามเกียรติ์ก็ได้ไม่ต้องพูดฝรั่งรามเกียรติ์เนี่ยโอ้โหมันสิ่งสุดยอดความฝันนะจินตนาการนะโอ้โหมัน มาจากดูอ่านแล้วมันมีนัยยะเวลามันเล่าไปมันนัยยะที่ลึกๆที่มันสอนมนุษย์เนี่ย สิ่งเหล่านี้ใครห้ามอ่าน นะอ่านไปเนี่ยไม่มีใครมาบังคับเราหรอกอ่านไปเนี่ยมันจะเริ่มลึกขึ้นเลยอ่านเรื่องเจ้าชายน้อยอ่ะถ้าอยากจะอยู่รู้จักเด็กอ่านเจ้าชายน้อย นะเจ้าชายน้อยบอกว่าเมื่อตอนผมเป็นเด็ก โอ้ซูเปรีนะผมอิจฉาผมก็เขียนหนังสือพวกนี้อยู่บ้างนะ เห็นซูเปรีผมอิจฉาเลยเมื่อตอนผมเป็นเด็ก ผมอ่านหนังสือเรื่องป่าดงพงพี ในหนังสือนั้น บอกว่างูเนี่ยสามารถจะนะงู งูเนี่ยนะ สามารถจะกินช้าง นะ นะ งูมันสามารถจะกินช้างแล้วมันย่อยสลายมันนอน เนี่ยผมกลับบ้าน ก็เนี่ย คือในรูปนั้นมันคล้ายๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยงูกินช้าง ผมพออ่านแล้วผมก็วาดรูปบ้าง จากหนังสือนั้น แล้วก็เอาไปให้ผู้ใหญ่ดู เด็กเล็กผู้ใหญ่ กลัวไหมกลัวไหมยื่นกระดาษไป กลัวไหมกลัวไหม เอ๊ะทำไมคนเราต้องกลัวหมวกด้วยนะ นะ มาให้อีกคนก็ตอบแบบเนี้ย ทำไมต้องกลัวหมวกโอ้ผิดหวังมากเลยนะเด็กบอกเซ็งมากเลยนี่มันไม่ใช่หมวกนี่มันงูกินช้างกันเลยวาดแวบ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 ให้ดู เหลวไหลงูกินช้าง ไปไปไป ผู้ใหญ่ไล่เลยโอ้โหเด็กนั่นฝ่อนับแต่วันนั้นมาผมไม่เคย วาดรูปอีกเลยโอ้โหมีผลขนาดนั้นจนวันหนึ่ง ผมไปเป็นทหารนักบิน ใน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 เรื่องเจ้าชายน้อยนะไปหาอ่านนะมันแปลภาษาไทยมาสามสี่สำนวนแล้ว นะน่ารักมาก แล้วพิมพ์กันคุณรู้ไหมพิมพ์กันไปเท่าไหร่แล้วห้าสิบกว่าล้านเล่ม ห้าสิบกว่าล้านเล่ม คุณลองคิดดูสิ ในเมืองไทยเอาแค่เล่มละสิบบาทเนี่ยนะโอ้โหนะ รับทรัพย์ไปตั้งเนี้ยเอานะแค่นี้เมื่อผมโตขึ้นไปเป็นนักบิน เรือบินไปตกในทะเลทราย จะเรื่องจริงด้วย ไอ้คนเขียนเนี่ยมันเรือบินมันตกทะเลทรายจริงมันเป็นนักบิน นะ มองไปเนี่ยสุดขอบฟ้า ไม่รู้ตกอยู่ตรงไหนเพราะบินมากลางคืน กลางทะเลทรายทะเลทรายซาฮาราคน ตายอย่างเดียวเลย <coughs> ขณะก็พยายามแก้เครื่องยนต์เนี่ย นะสิ้นหวังแล้วแล้วก็ในนั้นมันมีส้มอยู่ลูกเดียวแล้วมีอะไรมันพยายามจะเอาผ้าไป ไป ผมข้ามตรงเอาผ้าเข้าไปไอ้วางเพื่อจะรับน้ำค้าง พอผ้าชุ่มก็บิดใส่แก้วแล้วพอดื่มคนนั้นอ้วกแตกมันมีสารที่เคมีที่อยู่ในผ้านั่นน่ะมันมีน้ำมันแล้วก็โอ้โหนะ มันทุก ขณะที่ซ่อมเครื่องอยู่ในเรื่องนี้ในเรื่องเมื่อกี้เล่าเรื่องจริงแต่ในเรื่องเนี่ยคล้ายๆกันตกนะ แล้วกำลังซ่อมอยู่ อยู่ๆกลางทะเลทรายมีเสียงเล็กๆแบบน้าน้า วาดรูปแกะให้หนูตัวสิ หันเฮ้ย มันใส่เสื้อคลุมมันถือดาบดาบไม้ เท่มากเลยผมทองยืนเนี่ย น้าน้าวาดรูปแกะให้หนูตัวสินะ ถามว่าหนูมาจากไหนมาได้ยังไงเนี่ยมายัง มันไม่ตอบมันบอกว่าน้าวาดรูปแกะให้หนูตัวสิ เหมือนกับฉันมาจากไหนมันไม่สำคัญสิ่งที่ฉันอยากได้คือแกะสักตัวหนึ่ง นะ นะ เนื่องจากไอ้วันที่ฉันเป็นเด็ก นะผู้ใหญ่เนี่ยทำให้หมดกำลังใจ นะ ฉันก็เลยวาด ไอ้ตัวนี้ ตั้งแต่วันนั้นจำได้เนี่ย ไอ้เด็กคนนี้นะไอ้ดีไอ้ที่มันถือมีเสื้อคลุมมีเหมือนซูเปอร์แมนแล้วก็ถือดาบไม้ ไม่เอาหรอก ลูกงูกินช้างน่ากลัวออกโอ้มันดูเป็นฮะ ฮะ อ่ะฉันก็ไม่เคยวาดเขาก็บอกเขาก็เลยวาด นะ นี่นะวาดพับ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 เนี่ย เนี่ย อ้าวเนี่ยแกะแกะ ทำยิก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 ขนลุงรังลุงรังนี่นะเนี่ยมีจะมีตาเอามีหูมีหู นะ ไม่เอาหรอก ไอ้ตัวนี้ถ้าทางมันไม่สบายอ่ะเอาตัวที่มันสบายสบายหน่อยสิเอาวาดไปอีกแล้วเอาปุ๊บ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 นะ ไม่รู้ละมันก็วาดเงี้ยลูกตา แกะเอา เอา นะ แบบคนวาดไม่เป็น นะนะ นี่มันไม่ใช่แกะนะมันเป็นแพะมันมีเขาอ้าวตัวนี้ก็ไม่เอาอีกแล้ว นะอ้าวขอตัวที่มันอ้าววัดแป๊บแป๊บแป๊บเอาอีกแล้วเขาวาดให้มันงี้นะคุณนะอ้าวงั้นก็เอาใหม่ มีหางหน่อยเอาขนลุงรังลุงรัง เนี่ย ตัวนี้เนี่ย มัน มันมัน มันไม่สบายมัน อยากได้ตัวที่มัน วาดยังไงยังไงก็ไม่เอา นะในที่สุด ก็เลยโมโห แบบผู้ใหญ่ทั่วไปเหมือนพวกเรานี่แหละ เอานี่ นะ เจาะดูหน่อย กล่องกล่องกล่อง เอานี่ แกะที่เธออยากได้อยู่ในนี้แหละ โอ้โหมันยิ้มเลยนะ นะมันหยิบกระดาษมาที่หน้ามันแล้วมันมองเข้าไปเนี่ย โอ้ยมันกำลังนอนหลับด้วย โอ้นี่โลกของเด็กเลยนะคนมันบอก มันกำลังนอนหลับด้วย โอ้โหนะแล้วเรื่องนี้เนี่ยไอ้เจ้าชายน้อยเนี่ยมันจะเล่าโน่นเล่านี่ให้ฟังต้องอ่านนะ สุดยอดจินตนาการเมืองไทยพิมพ์มาตั้งสี่สำนวนแล้ว แล้วเขาก็ มาหาผม ช่วยวาดรูปประกอบให้หน่อย นะเราก็ชอบไอ้เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว มาบอกให้ผมวาดรูปประกอบหน่อย ผมไม่กล้าวาดฮะถ้าคุณไปอ่านแล้วคุณก็ไม่กล้า ไอ้คนเพราะว่าไอ้คนวาดมันวาดรูปประกอบทุกหน้าเลยแล้ววาดน่ารักวาดแบบเด็กๆวาดนี่แหละไม่ได้เก่งอะไรหรอกมันเป็นนักบินตัวจริงมันเป็นนักบินนะมันวาดผมไม่กล้าไปแตะ เอาเงินมาจ่ายยังไงผมก็ไม่วาด เนาะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องไปอ่านนะแล้วก็จะเห็นมองโลกผ่านโอ้โหเรื่องดีๆเนี่ยผ่านสายตาเด็กแต่ผู้ใหญ่ก็เขียนผู้ใหญ่เป็นคนเขียนนะ เสียดายไอ้หนุ่มเนี่ย มันเป็นนักบินแล้วก็ตอนสงครามโลกที่สองมันบินไปไม่ได้กลับมา เลยบินไปตกไม่รู้จนจนวันนี้ไม่รู้ตกที่ไหน มันตกเมื่อเขียนเรื่องนี้จบใหม่ๆเลย เรื่องนี้ระเบิดเถิดเทิงนะคนและเขียนเรื่องดีๆอีกสี่ห้าเรื่องสวยมาก เป็นสุดยอดคนเนี่ยแล้วมันจะรู้เรื่องศิลปะมันจะมีรสนิยมต่างๆเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ไอ้หมอเนี่ยโอ้โหมันสร้างสิ่งที่เป็นของขวัญโลกห้าสิบสามล้านเล่มนะคุณไม่ใช่หนึ่งล้านเล่มนะมันอ่านกันระเบิดทุกชาติแหละ วันหนึ่งผมว่าไอ้ตัวเจ้าชายน้อยเนี่ย มาขี่ควาย นะคนจำได้เห็นหัวรอกกันนะโอ้ขี่ช้าง ไปกราบพุทธทาสนั่งก้นโดงแล้วพุทธทาสนั่งอยู่กับหมาถือไม้เท้า ไอ้เจ้าชายน้อยเนี่ยมันก็กราบท่านพุทธทาสแล้วก้นโด่งเลยที่แรกมันยืนไหว้มันไหว้ไม่เป็นหรอกมันยืนไหว้นะคนหัวร่อกัน นะผมก็เอาไปแจกเขาแปลไอ้เล่มเนี้ยเจ้าชายน้อย The Little Prince Le Petit Prince เนี่ย มันพิมพ์เป็นอักษรเบรลให้คนตาบอดอ่านเมืองไทยเนี่ยว่าโอ้โห โอ้มันคิดได้ฮะ มันช่วยกันมันทุ่มทุนทุ่มกันมาออกมาเนี่ย ผมก็ มันก็เชิญผมไปในงานผมวาดไอ้เจ้าชายน้อยเนี่ยไปขอบคุณเขา พอเอารูปออกมา มันบอกว่าไอ้คนที่ในงานบอกว่าเฮ้ยคุณเอารูปอย่างนี้มาแจกได้ยังไงอ้าว ก็ผมขอบคุณที่พระคุณแปลหนังสือดีๆให้คนตาบอดอ่าน โห นะ แล้วทำไมจะต้องจะทำไงบอกมันไม่ได้รูปขนาดนี้มันต้องประมูล อ้าวไม่ใช่หน้าที่ผมแล้วนี่ผมเขียนมาผมเขียนเป็นปึกเลยเนี่ยนะ คุณอยากทำก็เรื่องคุณเลยแหละผมขอบคุณก็มันนั่นเลยบอกอ้าว ใครที่บริจาคสองพันเลือกรูปเลยโอ้โหมันแย่งพรึบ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  นะต่อมา มีคนบอกว่าพิมพ์เสื้อยืดขายเนี่ย เจ๊กญี่ปุ่นฝรั่งมันซื้อทุกคนแหละเขารู้จักไอ้เจ้าชายน้อยกันทั้งนั้นนะทั้งโลกแหละ จะขายร่ำรวยระเบิดทัดเทิงเลยนะมันว่างั้นนะแต่ผมก็ขายไม่เป็นหรอก นะ นะผมบอกเฮ้ยคุณพิมพ์สกสเนี่ยมันก็โอ้โหพิมพ์สกส เจ้าชายน้อยมาขี่ช้างขี่ควายมาไหว้พระมาหิ้วปิ่นโตเดินตามพระอย่างเซ็งกับผมทองไอ้หนูน้อยนะเลยใครจะเห็นก็จำได้เนี่ยจะขายระเบิดทัดเทิงจริงๆนะคุณ วันหนึ่ง เมียทูตวัฒนธรรมฝรั่งเศส ไปที่บ้านผมเล่าเรื่องนี้ฟัง แล้วผมถามบอกว่า จริงไหมที่ผมถ้าผมพิมพ์ออกมาผมติดคุกอะนะผมได้กลิ่นมาว่า นะถ้าพิมพ์เมื่อไหร่ติดคุก โอ้วันนั้นโชคดีมากเลย เมียทูตวัฒนธรรมไปที่บ้าน เขาบอกจริงไหมเนี่ยติดคุก เธอบอกว่าจริง ฮะ มันมี มูลนิธิที่ทำเรื่องเจ้าชายน้อยเนี่ย เป็นมูลนิธิอยู่ที่ฝรั่งเศส ทุกปีเขาจะพิมพ์จานชามถ้วยเสื้อต่างๆเขาเขาทำทุกปีแล้วแพงระเบิดถัดเทิงทุกปีได้เงินก้อนมาหึมาเอามาให้เด็กกำพร้ามาส่งเสริมการศึกษาสำหรับเด็กเนี่ย โอ้มันเป็นอย่างนั้นนะแต่ผมเผลอตอนนั้นผมก็ติดคุกไปแล้วเนี่ย นั่นของพวกนี้นะที่ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยในโลกของเด็ก ไอ้นี่มันเป็นมุมมองของเด็กแล้วก็ไอ้การวาดคุณไปดูว่า มันวาดมันไม่ได้เป็นไม่ได้เรียนวาดมาเท่าไหร่แต่มันทำได้มันทำมันน่ารักได้ หนังสือสำหรับเด็กครูศิลปะทั้งหลาย นะผมมีตัวอย่างมาเนาะ แต่ผมโชว์ท่านไม่ได้ซะแล้ว ไอ้คนหนึ่ง มันหยิบกระดาษ ฉีกมาละปะปึ้งปึ้งปึ้ง ว่าที่จริงผมควรจะหยิบโชว์นิดๆหน่อยๆเนาะ ขออภัย ผมก็บอกเจ้าภาพไม่ทันว่า คุณช่วยฉายภาพขึ้นจอได้ไหม นะคุณจะเห็นกันเต็มเต็มตาแต่เมื่อทำไม่ได้มาช้าเสียแล้ว มันไม่ทันแล้วตอนนี้ขึ้นอะไรไม่ทันแล้ว เฮ้ยได้ไหมจริงเหรอ เออเอาสิ อัลลอฮ์ถ้างั้นก็สวรรค์โปรด นะเอาเล่มนี้ก่อนนะเล่มเล่มนั้นก่อนนะและค่อยเดี๋ยวถ้ามีจังหวะก็ตามด้วยเล่มนี้นะ เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ ส่วนไอ้เล่มนี้ เฮ้ยเราเลิกวาดแล้วนะตอนนี้ เลิกวาดดีกว่า อ่า ทิชชู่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 มีไหม ก็ผ้าเช็ดหน้าผมก็มีทำไมไม่ใช้แล้ว จบแล้วง่ายๆไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไอ้หนู ลูกไม่ต้อง หนังสือนี่นะเวลาเขียนรูปเด็กมันไม่ได้ต้องการผู้วิเศษอะไรหรอกมันวาดง่ายๆสิงโตสีเหลืองทาทาแต้มจมูกตาเหมือนผมเขียนเมื่อกี้ไอ้ไอ้ไอ้ขนแผงคอสีส้มเนี่ยคุณ เนี่ยแค่นี้เด็กชอบ มันไม่ต้องการนักวาดวิเศษอะไรเลยแล้วมันไม่เหมือนแต่ใช่ โอ้นี่นะอีกประโยคนึงไม่เหมือนแต่ใช่เนี่ยเนี่ยนะไม่เหมือนแต่ใช่เนาะ เนี่ยในเล่มนี้ นะ มันป้ายเละเลยคุณ มันป้ายป้ายทาทาเนี่ยมันเหมือนที่ไหนเล่าแต่มันใช่เหมือนตุ๊กตานั่นแหละคุณ เนี่ยเวลามันเวลามันติดข่ายเนี่ยมันก็สีดำขีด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 เลยเนาะ เนี่ยนะอันเนี้ยนะครูศิลปะทำได้ไหม เนี่ยทำได้เขียนโตๆเนาะ แล้วก็เอาไอ้พวกที่เรียนอยู่ในชั้นนะมัธยมหรือประถมก็แล้วแต่ทำอย่างนี้เป็นแผ่นๆๆนะและไปให้โรงเรียนอนุบาลรอบๆนี่คือผลงานของครูกสิทธิ์ ในวิชาศิลปะ โอ้ น่าจะคิดมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย ทำวิทยานิพนธ์ได้เป็นด็อกเตอร์นานแล้วนะเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยทำอย่างงี้นะเป็นแผ่นๆนะเอาไปให้โรงเรียนรอบๆเขาเรียน โอ้โห สุมาเตะสุมาเตะทางเหนือว่าขอโทษเถอะ มันแสนจะง่ายเลยนะคุณนะก็คือไอ้หมูหมาหมีกับที่ผมสอนสอนที่ผมแนะแนะนี่แหละ แต่ทีนี้ว่าพร้อมยัง ได้ได้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้โอ้อนิจจาน่าเสียดาย เราได้ทำชีวิตหายไปครึ่งหนึ่ง เปิดโชว์ได้ และ หนังสือเด็กในโลกนี้นะคุณนะ ผมอยู่ในอยู่อยู่อยู่ส่วนหนึ่งของผมเนี่ยชีวิตผมเนี่ยอยู่กับพวกหนังสือเด็กนิทานเนี่ยนะ มันมีหนังสือที่เปิดมาแล้วเป็นกลิ่นหอมตามรูปดอกไม้นั่นน่ะ นะแล้วเปิดมาเนี่ยพอเปิดอีกแผ่นเข้าไปปั๊บสีมันเปลี่ยนเนาะ โอ้มีทั้งหนังสือกลิ่นนะแล้วหนังสือสีเนี่ยพอเปิดปั๊บมันซ้อนกันเป็นรูปอีกรูปนึงขึ้นมาเปิดไปอีกมันซ้อนกันเป็นอีกรูปอื่นขึ้นมาเนี่ยนะหนังสือเด็กมันไปไกลขนาดนั้นแล้ว นะแต่มีอยู่ไอ้คนหนึ่งอยู่ๆแทนที่มันจะวาดแบบนั้น นะคือไอ้เล่มนี้สองเล่มนี้ตัวอย่างง่ายมากครูศิลปะทำได้ มันตัดกระดาษ มันตัดกระดาษสีฟ้ากับสีเหลือง เอามาเอามาแปะเลย มาแปะปิดบนกระดาษเลย นี่แหละไม้ต้องถือมือหนึ่งแล้วก็ ฮะคุณจะถืออะไร อ่าคุณถือหนังสือมา แม่ นี่ก็เรียนศิลปะมานะเนี่ย เนี่ย ฉีกกระดาษสีฟ้าแปะปุ๊บแบบนี่นี่คือคุณหนูสีฟ้าเปิด คุณหนูสีฟ้านะครับอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านหลังหนึ่ง โอ้โห หนูสีฟ้ามีเพื่อนเยอะแยะเลยเชียว เปิด แต่เพื่อนสนิทของหนูสีฟ้าก็คือหนูสีเหลืองหนูสีเหลืองนะครับอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง เปิด โอ้ เวลา เวลาว่างๆเนี่ยหนูสีฟ้ากับหนูสีเหลืองเล่นซ่อนหากันเอายางเอายางบานบานดอกไม้อะไรเอ่ยบานโอ้โหเล่นเป็นดอกไม้บานกันนอเปิดมาเวลาอยู่ในห้องเรียนนะครับหนูสีฟ้ากับหนูสีเหลืองนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่พอกลับบ้านกันนะครับวิ่งแข่งกันวิ่งแข่งกัน วันหนึ่ง คุณแม่บอกว่า หนูสีคุณแม่บอกหนูสีฟ้าเฝ้าบ้านนะ แม่จะไปตลาด นั่นแน่ พอคุณแม่ไปแล้วหนูสีฟ้าทำอะไรนะหนูสีฟ้าออกไปนอกบ้านแล้วละ หนูสีฟ้าไปที่ไหนเนาะ หนูสีฟ้าไปบ้านหนูไปบ้านหนูสีเหลือง หนูสีเหลืองอยู่ไหม ไม่อยู่เก่งมาก โอ้โหหนูสีฟ้าก็ออกเดินตามหาหนูสีเหลือง จึงหาไปหาไปหาไปโอ้โหไปที่มืดที่สว่างหาไปหาไป เอาละหนูสีเหลืองอยู่นี่เองหนูสีฟ้าก็โผล่ผวาเข้าไปหาหนูสีเหลือง โอ้โหแล้วเล่นกันฮบเล่นกันปั้มกันใหญ่ดีใจนั้น ฮะ เล่นไปเล่นมาเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เปิด โอ้โห เราไปเที่ยวสนามเด็กเล่นกันเนาะ อุ้ยไปลอดอุโมงค์ดำๆไปไปไปปีนไปไปต่อไปต่อลอดอุโมงค์ดำอุ้ยไปไล่จับหนูส้มไล่จับหนูที่ส้มไปปีนเขาปีนเขาปีนเขา เอาละเปิดอ๋อหืม เหนื่อยแล้วเนาะเหนื่อยแล้วเราก็ กลับบ้านกันหนูสีฟ้าหนูก็กลับบ้านพอกลับไปที่บ้าน คุณแม่หนูสีฟ้าบอกว่า นี่มันบ้านหนูสีฟ้าเขานะ เราน่ะเป็นใครฮะไปไปไป ไปที่อีกบ้านหนึ่งคุณแม่หนูสีเหลืองบอกนี่มันบ้านหนูสีเหลืองเขานะเราน่ะเป็นใครฮะไปไปไป โอ้ ไม่มีใครเปิดประตูรับเราหนูสีฟ้ากับหนูสีเหลืองก็ร้องไห้น้ำตาไหลแม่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 ออกมาจนกระทั่งเนื้อตัวสะอาดเอี่ยม กลับเป็นหนูสีฟ้าและหนูสีเหลืองตามเดิมเฮ้ยเราลองกลับไปที่บ้านอีกทีสิ พอกลับไปที่บ้านคุณแม่หนูสีฟ้าชัยโยหนูสีฟ้ากลับบ้านมาแล้วไปเที่ยวมาไปเที่ยวไหนมาลูกโอ้ยเหนื่อยไหมขอแม่หอมหน่อยสิ คุณแม่หนูสีฟ้าก็อุ้มหนูสีฟ้าขึ้นมาหอมแล้วอีกคนอะใคร เอาก็อีกคนก็หนูสีเหลืองเพื่อนหนูสีฟ้าไงล่ะฮะอ๋อเหรอเพื่อนหนูสีฟ้าเลยขอป้าหอมหน่อยนะ คุณแม่หนูสีฟ้าก็อุ้มหนูสีเหลืองขึ้นมาหอม คุณพ่อตกกระจายคุณพ่อฉันเข้าใจแล้วฉันรู้แล้วไอ้เด็กที่มันมาเมื่อกี้เนี่ย ฉันรู้ฉันเข้าใจแล้วหนูสีฟ้ากับหนูสีเหลืองก็พาคุณพ่อคุณแม่มารู้จักกันหนูสีฟ้าก็โผล่ผวาเข้าไปหาหนูสีเหลือง คุณพ่อเข้าไปหาคุณพ่อคุณแม่เข้าไปหาคุณแม่และแล้วจากนั้นมาหนูสีฟ้ากับหนูสีเหลืองก็มีความสุขสวัสดีในที่สุดเรื่องนี้ก็จบลงอ๋อเหรอ โอ้โห ฉีกกระดาษฉีกกระดาษขึ้นมาปิดปิดปิดแล้วก็เล่าเลยคุณรู้ไหม วันรุ่งขึ้นหลังจากหนังสือนี้ปรากฏออกไปนั้นน่ะโรคระบาดทัดเทิงโลกหนังสือเด็กในคืนเดียวมันกลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้านเลยคน กระดาษมาปิดปิดเนี่ยงั้นอยากร่ำรวยก็เอากระดาษมาปิดแล้วก็เล่าเรื่องขอโทษนะมันช้าไปซะแล้ว รวมทั้งผมด้วย เอาสิแทนที่มันจะวาดรูปเอากระดาษมาแปะเลยคุณไปเล่าให้ลูกหลานไปแปะแปะแล้วเล่าโอ้โหมันชอบเลยคุณมันรักคุณเลยแหละ มันจะหายเกลียดคุณเลยแหละ เอ๊ะนี่ว่ากันไปมากเป็นยิ่งพูดไปก็แดกดันประชดประชันเสียดสีเอาอีกคนหนึ่งนิดหน่อยอันนี้อันนิดหน่อยเออถ้าถ้าถ้าจะดูยาก เอางี้ก็ได้เอางี้ก็ได้เอางี้ก็ได้ไม่ต้องผมผมผมวาดนี่ดีกว่า วาดตัวอย่างนิดหน่อย นะดูนะดูนะ เนี่ย มันเล่า ไอ้ไอ้เล่มไอ้เล่มนี้มาอีกแล้ว มันไม่ได้ทำมันไม่ได้สำแดงความสามารถในทางวาดอะไรเลยเอ่อเอ่อไอ้รูปแรกมันขีดเส้นใช่ไหมเดี๋ยวขอดูเอามันขีดเส้นอย่างนี้นะคุณนะ นะมันขีดเส้นอย่างนี้นะ นะมันบอกว่าขึ้นต้นปั๊บ missing piece ก็คือส่วนที่หายไปอ้าวเปิด นะ แด่ผู้ที่ล้มเหลวและผู้ที่ประสบความสำเร็จโอ้โหจะฉายบนจอมันตายแล้วคน บางส่วนหายไปฉันจึงไร้ความสุข ดูนะดูนะครับ นี่นะ เอาพอละอันนั้น บางส่วนหายไปฉันจึงไร้ความสุขดังนั้นฉันจึงออกเดินตามหาส่วนที่หายไป นะ ฉันหงายหน้าแหงนแล้วก็ร้องเพลงลันลันลาลันลันลันลาฉันกำลังเดินตามหาส่วนที่หายไปนะ บางครั้งแสงแดดแผดกล้าบางครั้งฝนหนาวเย็นตกมามันทำอย่างเงี้ย ขอโทษนะโคตรง่ายเลยนะ โคตรง่ายเลยนะเนี่ยนะเนี่ยนะเมื่อผ่านหิมะตกอะไรแต่ละมันว่าไป อ่าเปิดที่เปิดที่อ่า เหงื่อหยดแล้วบางครั้งฝนหนาวเย็นตกมาเปิดเปิดเปิดไล่ไปเลยโอ้โหถ้าอยู่บนจอคุณเอ้ยนะผมจะเล่าให้มันหยดเลยนะเอาไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยนะจมอยู่ในหิมะนะก็ไปวันเออไปเจอไปเจอไอ้เจอไอ้ตัวนี้คุณ สวัสดีหนอนแหมเอาเปิดนะ นะสวัสดีหนอนโอ้โหนะดอกไม้อะไรช่างหอมอย่างงี้คุณก็วาดได้ไอ้แบบเนี้ย ดอกไม้อะไรช่างหอมอย่างงี้อ่ะไป โอ้บางครั้งฉันเดินผ่านแมลงตัวหนึ่งไปแล้วอยู่ๆไอ้แมลงตัวนั้นเดินผ่านฉัน วันอะไรช่างสวยงามอย่างนี้ผีเสื้อมาเกาะหลังฉัน ไปทีละรูปนะรูปมันก็เพิ่มนะโอ้บางครั้งฉันบุกป่าฝ่ารกย่ำไปในโคลนเหลวเละเปิด